สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกสคริปต์นะครับ วันนี้ก็มีงาน เหล็กสเปคสูงๆมานำเสนอนะครับ ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านเคยทักเข้ามาสอบถามนะครับว่า ช่างวัดได้ทำ มีดที่เป็นตระกูลเหล็กที่สเปคสูงๆบ้างไหมวันนี้ก็ ทำนะครับ ก็ มาอัปเดต งานให้ชมกันชุดนี้ก็จะเป็น งานเหล็กสแตนเลสต้านสนิม N หกเก้าห้า นะครับ ชุดนี้เป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับหกเล่ม ก็สันจะหนาอยู่หกมิลนะครับก็ปาดใบเสร็จเหลือเก็บงานอีก นิดหน่อยนะครับก็จะ ทำการส่งชุบที่โรงงานนะครับ ก็หลังจากที่ส่งชุบเรียบร้อยก็ มาทำการเข้าด้ามแล้วก็ ทำซองส่งลูกค้านะครับในขั้นตอนถัดไป เดี๋ยวก็ ช่างวัดก็จะมาอัปเดตงานให้ชมนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับตอนที่ งานเสร็จเรียบร้อยนะครับว่าหน้าตามันจะออกมา เป็นยังไงนะครับ ก็หากพี่ๆท่านใดสนใจที่อยากจะสั่งทำนะครับที่ เป็นงานเหล็กสเปคสูงๆนะครับเหล็กต้านสนิมเหล็ก N หกเก้าห้า SKD สิบเอ็ด นะครับก็ ช่างวัดก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ สามารถทักทายเข้ามาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการสั่งงานได้นะครับ นี่นะครับ งานเหล็ก N หกเก้าห้า นะครับ ก็มีอีกหนึ่งเล่มนะครับเล่มนี้ก็จะเป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับเป็นงานมีดโบวี่ขนาด อ่าสิบ สิบสองนิ้วนะครับ เล่มนี้จะเป็นงานเหล็ก SKD สิบเอ็ด นะครับ สันหนาหกมิลนะครับ ก็ทำการปาดใบเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็จะส่งชุบ ความแข็งที่โรงงานนะครับส่งชุบแข็ง ชุบเสร็จก็จะมาทำการเข้าด้าม ทำซองนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตงานให้ชม อีก ครั้งหนึ่งนะครับตอนที่งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับมาอัปเดตงาน ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับหลังจากที่งาน เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวช่างวัดจะมาอัปเดตเอางานสวยๆมาให้ชมอีก ครั้งนะครับก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ